สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฝันจะมากินกุ้งนะคะ
อัน ไอ้ตั้นก็มากิน
นี่อันนี้คือกุ้งสดๆจากทะเลเลยค่ะเรากินกัน
อืม
นี่สิ
แล้วนี่คือปลาหมึกสดๆจากทะเล
อร่อยมากเลย
โอเคซื้อจากที่ไหนคะ ซื้อจากที่ไหนคะ
ตลาด ตลาดแมงสาบ
ซื้อจากทะเลช่องแสมสารอย่าดู
จากทะเลช่องแสมสารนะคะ
อร่อยไหมคะ
สดจากช่องแสมสารเลยนะคะ
โอ้โห สดๆจากช่องแสมสารนะลองชิมให้ท่านผู้ชมดูสิพี่ตั้นกับท้าฝัน อืม อร่อย
น่ะดูกุ้งอ่ะ
มีอันนี้ด้วยนะคะ
ไหนลูก
อ่ะไม่ได้จำไม่กิน ไม่จะกิน
มีปลาด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ปลากระพงทอดกรอบ
เดี๋ยวปลากินให้ดูนะคะ
โอเคเอาปลากินให้ดู
แกะอยู่ไหน
พ่อแกะให้แล้วไง นี่ไงชิ้นนี้ นั่นแหละ
โอเค เดี๋ยวนี้อร่อยไหมดูสิหน้าตาเป็นไง
อร่อยค่ะนี่ก็อร่อยนี่อร่อยนี่ก็อร่อยนี่ก็อร่อย
อืม
อืม
โอเคเยี่ยมเลยไหม
ไอ้นั่นกินกุ้งนี่ลูก
อ่าหนักนั้นหนุกเลยนะ อืม
นี่ดู
เริ่ม
เยี่ยมโอเค
อ่า
บ๊ายบายกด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 กระดิ่งกุ้งกิ้งบอมเมนด้วยนะคะ
อย่าลืมติดตาม
อย่าลืมติดตาม
ช่อง
ช่องไอติมกลาเขียนะคะ บ๊ายบายพบกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย
กินกัน